กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลาย
ไม่ต้องพูดพูดเอง
ที่มา เอ้ยเอ้ยช่องกูช่องกู
กราบสวัสดีทุกคน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะกราบพวกเขามากกว่ามึงอีกกูจะแบบกราบเอาตีนขึ้นฟ้าเลย โอ้ เอาละครับวันนี้ถามคุณ Nawa นะครับว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อ
เราจะไม่เล่นแบบ Backroom นะครับ ลุยกันเลย
ใช่ใช่ วันนี้
อะชึบมากันแล้วนะครับ ไปกันต่อ โอเคมากันแล้วครับ รอน้องกัปตันมานะครับ เร็วๆครับน้องกัปตัน รอคุณอยู่
มาแล้วครับ
ผมกด
เอ้ยกดกันเลยแล้วขาย
Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the M E G.
ข้าม เลยครับ ข้ามครับ
If you are hearing this, you are now an official member and are part of the Compass Point Regiment.
ตามแม่งเลย
Members of the
ข้ามเลย ไป
มาพวกเราจะพอไปหรือยัง
ใช่ ฉันอยากได้ดาบ
ไหนด่านนี้โอ้โหด่านเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวแม่ลงมาแล้วด่านที่พี่คนที่สุดอะมาแล้ว
มามามา
ล็อบบี้ ไปกันเลยซ่อมโอ้โหซ่อมอะไรวะลองไปดูหน่อยเองดูดิซ่อมอะไร ดูหน่อยว่าซ่อมอะไร
ซ่อมลิฟต์ สองลิฟต์
ใช่ใช่
รอการต่อ
แปลว่าให้เราซ่อมลิฟต์นี้เหรอแล้วก็ไปต่อไม่ได้เป็นชั้นแรกอะ
เปิดไฟก่อน
โอ้เอ้ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เปิดไฟสิกัปตัน
ไปเลยไปเลยไปเลยรีบหาอันนี้สำคัญ หาหาอุปกรณ์หา ไปหาอุปกรณ์ซ่อมลิฟต์สองตัว นี่ไงนี่เจอแล้วเชิญไม่ใช่ว่าปลั๊กไฟปลั๊กไฟมันอยู่ backroom ได้ไงวะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยอีกอันเหรอ ไม่ใช่
ปลั๊กไฟมาอุ้ยเร็วอีกอุ้ย
ตันไปอีกฝั่ง
เจอโต๊ะ ห้องในดีล่าอันนั้นแอบได้ เองเลเวลขึ้น แอบตัวอะไรได้ไง งั้นเราหาอุปกรณ์มั้งเนี่ย แล้วมันมี ห้องโล่งอ่ะ เราไปดูห้องนู้นนี่ ฮะ เฮ้ยเจอแล้วเจอทางเจอทาง
ไหน
ชิบหายแล้วไง มันมีทางให้เข้าไปเว้ยแต่มัน มันกลับไปบั๊กคล้ายๆกับโอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าใคร ที่เราที่เรามันหายไปแล้ว
ไปหาลิฟต์ก่อน
ที่เรามันหายไปแล้วตรงนี้นะ นี่อะไรจะมาตรวจเช็คเฉยเมื่อกี้ลิฟต์เราหาย
เฮ้ยตัน
ไป มันมันนี่อยู่นี่ ไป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  มันมีเวลาแค่ห้านาทีจำได้ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณไม่กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวดูนี่มีอะไรไหมตรงนี้ ไม่มีไม่มี ไปแล้ว ไอ้ที่ตรงนี้ที่ล่า ที่อะไรไม่รู้อะ
ไม่ใช่
จะต้องยิง โอ้ยเดี๋ยวพี่เห็นอะไรแบบเห็นอะไรแบบ นี่ได้อีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราเจอที่ล่าสองอันเลยอะ อะไร อุ้ย
เข้าไปดูดิ
ฮะ
เข้าไปดูดิ
ทำไม
พวกเราไปทางเดียวกัน เฮ้ยตาลิฟลิฟ
เออ
ลิฟ
เหลือเหลือเวลาแค่สองนาทีเองเหรอ อ๋อสองนาทีนี้คือจบเวลาแล้ว โอ้ยนอ ฮะ ไหนวะอะไรวะอะไรวะ ไม่เจออะไรเลยอะ ซ่อมลิฟต์คือไม่ให้เราทำอะไรแน่เนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้บอกแล้วไม่รู้ทำไงดีไอ้นี่เออคือลิฟต์แต่มันเป็นลิฟต์เราอยู่แล้วแต่เอายังไงล่ะแต่มันนี่ต้องการอุปกรณ์แน่นอนเลย ถ้าเราซ่อมลิฟต์ได้แล้วหนึ่งเนี่ยแปลว่าเราจะสัตว์ประหลาดได้นะอันที่สองอ่ะ
เจอกุญแจไม่ใช่
โอ้ยโอ้ชิบหายเลยมันกำลังจะมาแน่นอนถ้ามึงจะไปชิดเร็วอ่ะไม่ให้กูเตรียมตัวกันก็ได้เพราะกูอยู่คนเดียว
แดงแล้ว
ไอ้เหี้ย กูอยากโดนเล่นนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทิ้งกู มึงจะทิ้งกู
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ร้านอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เจอ
มันมีแน่นอนให้เดินไปเรื่อยๆ
ร้านอยู่ข้างล่างอ่ะ นี่
เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเจอเนี้ย
มึงมึงกลับไปซ่อมมึงกลับไปซ่อม
วิ่งวิ่งวิ่ง
มันเจอนี่อยู่ในห้องไหนเองอยากเจอห้องไหน
ไม่เจอที่อยู่ตรงนี้เลย
แต่แปลว่ามันต้องอยู่เจอต้องมา แต่ยังไงเราจะไม่กลัวแน่นอน เพราะว่าถ้าถ้าเคยมีประสบการณ์มาก่อนคือเก็บของเพื่อสัตว์ประหลาดมาจากศูนย์ปั๊บ คราวก่อนก็โดนมิวอิงเข้าไปอุ้ย แล้วออกไปทำไม ชิบหาย หายไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่นี่ไง โอ้ย
ไม่เห็นเลยอะ
ฮะ เห็นได้มาเห็นแล้ว
ไฟมันไม่สว่าง
อุ้ย ดีๆทั้งนั้นเลย ยอดดีดีตัวชนนะ โอ้เขตที่อยู่อาศัยได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนภูมิประเทศ
เลือกอันนึง
ยอด
เลือกอันนึง
ฮะ
เลือกมาอันนึง ที่ชอบมากที่สุด
อุ้ย ให้ผมเลือกเนี่ยนะ เลือกนะขอตัดไฟออก
ไม่รอดแน่
เออที่อยู่อาศัยได้ดูน่าอยู่นะไหนลองอยู่ดิมันจะอยู่อาศัยได้จริงหรือเปล่า
จังวะ นั้นไปไหนดิ
ไปไหนเอามาทำไมแบบ อะไรที่เขาให้กินทำอะไรอ่ะซื้อขายกับอะไรอ่ะเอออะไรเหรอซื้อขายกับน้ำเหรอ ครับ เอ้ยสุดยอดมากเยี่ยมไปตลอดเลยแถมง่ายจริง ยอด เป็นไงล่ะง่ายจริงไหมเจ้า ซื้อขายกับอะไรเนี่ยเพื่อนดูอะไรให้ โน้นซื้อขายกับอะไร
ซื้อขายกับ แม็ก เบคแฮม
เออไปบ้านมานี่เร็ว
ไหน
ไปไหนนะ
ไหน
นี่อยู่หลังเสานี่เดินไปไหน ข้างล่างมืดมากเลยข้างล่างคือน้ำเหรอ ไฟฉายมันส่องได้พี่มันมีสีด้วยสีดำๆด้วยไฟฉายส่องไม่ได้เลย มันจะไม่ค้นหาผมนี่ไงเจอแล้ว ไปต่อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย วิ่งวิ่ง ไป
เดินอ้อมเดินอ้อม
ไปแล้วตายแล้ว แม่งเรื่องตายอ่ะ
ไฟไม่อยู่ เจออะไรอ่ะ เงียบอ่ะ
จีบีจีเป็นพันวีดูวีมาแล้วมาแล้ว โพลีพี่ดูวีโพโพโพ
แต่ช่วงที่เหลือ
ฮะ กูร้องแล้วเว้ยไม่ใช่ใครร้อง
แต่เพลงคนอื่นมันร้องมา
ไม่เป็นไรหรอกนะกูภาวนาอยู่
พูดพูดเลย
โชคดีที่แอบแอบดูเองอยู่ ว่าเราจะมาดูดาวากันนะครับทุกคนอาจจะเห็นเป็นคนคนที่หนึ่งส่วนผมคือคนที่สาม ระหว่างดูไปถึงกี่สติไปด้วย
หวาน เดิน ทางตัน เพื่อ
เออ
อ้าว ตันอีกแล้ว ตายแล้ว
กูมองไปกูลืมไป ไม่มีปีศาจตัวไหนที่กูร้องได้
แล้วมาฆ่าฉันแล้ว เมื่อไหร่มันจะหมดเวลา มาตามอีกแล้วเป็นไรวะเนี่ย
เวลาที่เราอะคือหกนาทีเว้ย
มันนาน
แต่ป่านนี้น่าผ่านไปสามนาทีแล้ว เออกำลังสังเกต
ไม่ตามไปไหนแล้ว โอ้ยหางตันอีกเลย
เหมือนฉันคนดูคนที่กำลังวิ่งอยู่ไอ้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะว่าได้ฟังความสนทนาของเราไปด้วย แล้วก็ดูความขำลมในการดูกับคุณผู้ชม และดูคนที่กำลังดูกับคนที่หนึ่งที่กำลังดูไปด้วยกับเราอะ
ปวดหัว
ฮะ
ปวดหัวแล้ว
เวลาจะหมดแล้ว
เย้ มาฆ่าฉันสิมาฆ่าสิ กลัว
ใช้ได้ดีกว่า เร็วหน่อยเร็วหน่อยเวลาเร็วเร็วกูจะตายแล้วเนี่ย
ตาย
เอ๊ะกูกำลังวิญญาณลอยดูอยู่เนี่ย
ไม่มีตัวอะไรมาตามเลย
แล้วทำไมเวลามันไม่ไปวะ กับที่ที่กูอะ
ไม่เห็น ไม่เจอเลย
ไม่ได้กิน
เมื่อไหร่จะหมดเวลาวะเนี่ย
เออคนเริ่มจะน่าเบื่อ
reset ตัวได้ไหม ไม่ได้ เพื่อ
อ้าวเรียบร้อยเวลาหมด กลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว
ไม่รักอ่ะ
ไปไปไป อุ้ยเวลสามแล้วฮะ
โอ้ มีหกสาขา
เฮ้ย พื้นชุมชนเลี่ยงแต่อันนี้คืออะไรสีสองเนี่ยคลังสินค้า คลังสินค้า ที่ได้รับเอ้ยทำมันเถอะไอ้เหี้ยเสียงละการปรับปรุงใหม่ อ๋อนั่นคือแมสที่ปรับปรุงใหม่เหรอเรียกอะไรเพื่อนระหว่างซื้อเอ่อการชนอะไรไม่รู้แหละ
ปรับปรุงใหม่
ไม่เอา เอาคลังสินค้า เฮ้ยซีโฟเลยเหรอค้นหาซีโฟและกำจัด ไอ เอ ที อะไรเนี่ย เอ ที เอ ที ตีเนี่ยไม่รู้เนี่ย
จัด ที่ตี
กูจำชื่อมันได้แต่กูพูดไม่ได้ ก็ดูนี่นะ
สอง
ตีตีโฟแล้วก็ถูกแล้วไม่ไม่
มันโคตรเบาเลยอ่ะ ทำไมไม่อยากเบาอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์นะ
ไม่รู้
ได้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เพื่อนทำอะไรดูโชว์ท่าเต้นให้ดูท่าเต้นเนี่ยโคตรฮาเลย
ปัญญาอ่อน
อุ้ยเลเวลยี่สิบเลยเหรอ
อะไร
ชิบหายแล้ว ไอเอนิตี้เนี่ยมันเลเวลยี่สิบเลย ไอ้ต้องลองตูดแล้ว
กูเข้าในถังแล้ว ติดติดอะ
อันนี้คือมันยังไม่ออกมาถ้าเรายังทำภารกิจไม่ครบหนึ่งถ้าหนึ่งแล้วมันออกมาแน่นอน
ตันติด ติดอยู่ในอึ๊บโอ้ย
แต่จะเข้าไปทำไมเล่า
ดูก่อน มีอีกอันหนึ่งอ่ะกัปตัน
เราด้วยเราด้วย
โห
ทางสินค้านี่ขอจิกอีกได้ไหม
ขอจิกสักอันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ยังไงยังไงจะท้าจะท้าแล้วเอา
อยู่ไหนอ่ะ
มานี่ด้านหลัง มันเป็นยังไงระหว่างวิ่งไปขอเต้นไปด้วยเฮ้ย
อยาก
เฮ้ยมาหันมาดิ หันมาดิ
โหตัน
ฮะ
มันมีอะไรไหมไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยเฮียหัวเราะไปเลยหัวเราะดิ
เริ่มหัวร้อนแล้ว
เฮ้ยรอก่อนให้ไม่อยากตายอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่างน้อยกูพากูตายมั้ง
อยู่ไหน
เดี๋ยวกูรอ ไม่ลืมดูขอบมุมนะครับผมมีซีโฟ
เฮ้ย
แล้วข้างหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย ซี โฟ เหรอ ซี โฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บมาเด็ดขาด
เกือบเก็บแล้ว เก็บเรียบร้อย
ถ้ามึง วิ่งสิฮะรออะไร พี่เสียงไหม
เฮ้ยมันมีสองทางกัน
ไปทางมืด
ทางนี้ก่อน
ทางไหนมืดๆทางนั้นทางที่ปลอดภัย
ไม่จริง โอ้
โอเคฮะกลับหลังดีกว่า รอกูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาหมูเว้ย
เร็ว
ไปละ เฮ้ย
เจอซีโฟอันหนึ่ง
ตอบไม่เลย
มันต้องหา
ฮะ
เหมือนคุณครูแฮะ ตันอะไรอ่ะ ไปเร็ว
ถ้ากลับมาทางเดิมเหรอ
หาหา หาก่อน
ถ้าหายกันนึงเราต้องกำจัดอีเจตี้เลยนะ
ไม่อันนึงต้องหาซีโฟอีกอัน มันไม่ต้องจำจัดหรือเปล่า
กำจัดดีกดภารกิจมันก็บอกอยู่ มันก็บอกอยู่ว่าค้นหา ซี โฟ และกำจัด Entity Entity เหรอมันมันมันเขียนว่า Entity อ่ะตัวอีตีเลยอ่ะ Entity ไม่ได้ลิขสิทธิ์เปล่าเนี่ย Entity เนี่ย
ไปสอง
อ่ะทุกคนดูไม่ชมนะครับถ้าไม่เชื่อลองอ่านดูมันมันเขียนว่า Entity
เอ็น ที ซี
เคยไหมล่ะขนาดขนาดเจ้าของช่องพูดเลย
ตัน มันมีสองทางอยู่แล้ว
ทางมันมืดแล้วมันดูแล้วแหละว่าทางตัน
ทางอีกแล้วเฮ้ย
เริ่มมันเหนื่อยแล้ว
อืม ถ้าเป็นคนในแบดรูมนะ
ไม่แต่กูเจอกูที่ กูไม่ใช่กูไม่เคยทำภารกิจไหนสำเร็จเลยสักทีเดียว
ตันตรงนี้
ยกเว้นกูจะโดนต่อ ฮะ
ตรงนี้โคตรมืดเลย
ใช่ล่ะเห็นอย่างนี้ทุกคนต้องรู้ฮะแม่งมาแล้วฮะอย่างนี้ กว้างขนาดนี้เราต้องกำจัดเองไปอยู่ไหนอ่ะ อ๋อดูหาย เดี๋ยวเรามีไฟนิดหน่อยเหรอวะ
ไป
ไปนะข้างหลังก็วิ่งด้วยความเร็วสูงเลยนะมึงอย่าหันหลังไปดูนะมันจะลดความเร็วเรา ไม่ไม่หมายความว่ามันเรามองแล้วมันจะลดความเร็วนะเวลาจะใกล้หมดแล้ว
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ
ใกล้หมดแล้วในเวลาเนี่ย
แล้วไม่หมดเลย
ถ้าคนที่คิดมองเห็นซีโฟแล้วโง่เอง
ใช่โอ้โห
ไปทางที่ไปไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อจะตันแล้วแฮะมาหากันมาหาซีโฟเร็ว เดี๋ยวกูเต้นซูกาวนะ
อยู่ไหนเนาะพี่โฟ
หรือว่าที เอาไปอยู่แถวนี้แถวมืดๆนี่ไม่หา
ท่านเห็นอะไรขาวๆ
อะ
อยู่ไหนอะ
นี่
ไม่เจอเลยอะ เนี่ยทาง เลยไหม
อุ้ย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 
โอเคนะครับคุณผู้ชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่
อย่าเพิ่ง ก่อนที่เราจะจบคลิปเราต้องมาดู